นะฮะเราขึ้นรถเดินทางว่าจะกลับ
อืม
แต่ว่า
อืม ว่า
ในขณะเดียวกัน
ครับ
นะฮะ
เออ
มีผมเพิ่งจะเปิดเน็ตไลน์
อ๋อเหรอ
อ่าเปิดเปิดเน็ตปุ๊บดังต้องแน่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 งเพียบเลย
เออ อืม
แต่ว่าข่าวดีนี้จะจะข่าวดีถึงทุกคนเลย ต้องมีคุณตาด้วย
สัตว์มันเกี่ยวเหรอ
ฮะ
เกี่ยวอ่ะ
เดียวดิ
ฮะจะเกี่ยวด้วยเหรอ
ไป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 
ตัดตัดออกตัดออกจากกองมรดก
ไปไปไป
อะไรเลย
โอ้โห
ตาตา
อ๋อสลกหัวเนี่ยเอ้ย
อ่ะ เราตรงไหน
อ่ะดึงในดึงใน
นี่นี่ตรงหน้าบ้านไหมมุมสวย
อีสลกอ่ะดึงในเลยสลกกี่
มุมสวยมุมสวยพี่บ่าว
มาเลยไปนะมา
หน้าบ้านดีกว่า
สามกี่สามกี่สามกี่ไปชัดลงไปมานั่งนั่ง
ครับผม
อ้าวมั่วชัดเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Life ครับฝากติดตาม Daily Life ด้วยนะครับ
ก็ไปตาเดินนี่ไว้แล้วเอาไปตาเดินนี่
โอ้ดูไป
ฝากติดตาม Daily Life ด้วยนะครับ
นี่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 
มุมไหน
นี่ให้ให้ให้มาทำด้วย
อยากเขาดีไหม
เออเอา
อ่ะมีข่าวดี
เขาดีถึงทุกคนจะไม่ได้สัตว์
เออ
ทุกคนเลยเนาะ
สัตว์เดียว
อืม
เยี่ยมกว่าเนาะไประวังไปเอาตามนะ
มามา
โอ้นั่งตรงนั้นป่ะ
ไปดิเออไปกินกับข้าวนะ
ตรงนี้แล้วเอาเออยืนตรงนี้สวัสดีนะครับทุกท่านก็
ครับ
อ้าวเด้อโยนเดี๋ยวตา
น้ำล้นน้ำล้นเอาไปถอดปลั๊กแล้ว
อ้าม ปิดเด้ออ้าม
ถอดปลั๊กไปถอด
แต่ว่ามันก็มีข่าวดีก่อนกลับนะนะ
มีมีข่าวดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ก่อน
เห็นเอ็นในบอกว่ามีข่าวดีถึงทุกคนยกเว้นสัตว์
เอาอื่นดอกนู่นเนี่ยนู่น
อืม
เอาอื่นดอกไอ้
ยกเว้นบ้าว่าสัตว์มาว่า
เดินทางกลับ
แบบพวกเส้นมันนะหัวอยู่นี่
ว่าอะไร
จะมีข่าวดีถึงทุกคน
ซี่พวกเตี้ยวมันนะหัวอีก
อ่าสมอง
ครับครับแต่วันดีวันดีหลายครั้งแล้วตาเรา
นะฮะ นะซึ่ง
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะน่าจะคุ้นเคย
อ่า
นะได้ยินชื่อบ่อยๆ
อ๋อ
คุณแม่เพ็ญศรี
โอ้ครับมาครับครับผม
นะฮะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลย
ค่าแรงค่าแรง
เอ่อคุณ
ค่าแรง
คุณแม่เพ็ญศรีวันนี้นะทักไลน์มา แต่ว่าผมเพิ่งจะเปิดเน็ตเมื่อกี้เกือบเกือบจะกลับแล้ว
ครับ โอ้
นะฮะ
คุณตาเกือบไม่ได้แล้ว
ก็มีข่าวดีถึงทุกคนเลยนะคุณแม่เพ็ญศรีวันนี้นะมอบเงินมาให้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับ โอ้ครับมาครับ
นะโดย ประสงค์ให้ค่ากับข้าวทุกคน
อืม
คนละสองร้อย
โอ้ขอบคุณมากครับผม
นะฮะ ก็
สัตว์มือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนละสองร้อยแต่ว่าท่านนะนี่ท่านพิมพ์มาอยู่นะว่า
อ่า
ยกเว้นคนโน้นให้หนึ่งร้อยแต่ว่าแบ่งเอาให้เป็นสองวันวันละหนึ่งร้อย
นี่เหรอ นี่เหรอเออ
แกไม่ให้เยอะเพราะแกแกรู้ว่าให้เยอะนี่จะไม่เหลือเออเพราะฉะนั้น
อ่าโอเค โอเค
วันนี้ให้หนึ่งร้อยพรุ่งนี้อีกหนึ่งร้อย
เออได้แล้วเหรอได้แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นว่าจะหักจะหักให้เหลือยี่สิบบาทพอ
ได้เปล่า
อ่า
เออ
โอ้จังลอยแล้วเนาะ
เราเดียวพอขอให้เราเดียวไปสองร้อยไง
เอาก็ ท่านพิมพ์มาว่าให้หนึ่งร้อยนี่ใช่ไหม
แม่สีจุดเลยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ่ะไม่เอาเหรอร้อยเดียวไม่เอาเนาะ
เอา
มันต้องตามวัตถุประสงค์
ครับผมครับขอบคุณเลย
เพราะว่าให้วันนี้พรุ่งนี้ก็หมดไง
อืม
ครับผม
ก็ไปซื้อข้าวสารตอนไหนข้าวสารหมดเลยได้ข้าวสารอ่ะ
เออข้าวสารหมดงั้นอันหนึ่งร้อยหักไปซื้อข้าวสารเลย
โอ้ไม่ได้เลย
ไม่ก็คอยแชร์ก่อนให้แชร์ก่อน
อ่ะก็
ไม่ใช่จ้ะ
อ่าผมยังไม่ได้เลขมานะมันอาจจะ
เออ ให้ให้คุณตาก่อน
มันมันมันมีพันห้าเลยอ่ะมันมันจะเอายังไงดี
จะให้คุณตาสองร้อยเลยเราก็ค่อยกลับไปเรียกเอาบ้านเอา
เดี๋ยว
เออมอบคนจะให้คุณตาก่อนสองร้อย
มามาให้คุณตาก่อนอ่ะคุณตาหนึ่งร้อย
อ่าครับคุณตา สองร้อยอยู่ตาเหรอ
หนึ่งร้อยส่วนอีก
เออ
หนึ่งร้อยอยู่นี่
เออ
เป็นสองร้อย
ครับผม
อ่ะเราถือถ่ายถ่ายหน้าปกกันดีกว่าอ่ะพี่บ่าวถือ
ไว้ อ่าฮะ เออแมวคืนนะถือ
อ่ะถือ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 
ถือแมวคืนนะ
โอ้ย
เออ
ครับ
นี่เลยเลย
ถือถือเฉยๆอ่ะเออถือเอาหน้าปก
เดี๋ยว
อ่ะคุณตาคลี่ออกหลายๆใบหน่อยโชว์หน่อย
เอามานี่เขาจะไปแลกร้านค้าให้
เออ
เออเออเดี๋ยวเนี่ย
เออเดี๋ยวแวะแลกก็ได้แวะก็ได้
เออ เออ
เดี๋ยวขากลับเราแวะ
ครับตาตาจะซื้ออะไรเนี่ย
อันนี้คุณแม่คุณแม่เพ็ญศรี
กับข้าวเหรอเอาตาบอกซื้อกับข้าวนะกับข้าวให้ลูกนะครับผม
คุณแม่เพ็ญศรีบอกว่าให้กับข้าวทุกคนคนละสองร้อยแล้วก็มีอ่าที่มันเหลือก็คือมันจะเหลือสามร้อยถ้าเราหักกันคนละสองร้อยมันจะเหลือสามร้อยท่านบอกให้เป็นค่าน้ำมันรถไปเลย
ครับ ครับผม อืม โอเคนะครับผม
นะฮะก็ อ่ะให้คุณตาเป็นตัวแทน
อวยพร
ครับผม
อวยพรให้กับคุณแม่เพ็ญศรีหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
เออ ครับผม
ได้ยินหรือเปล่าขอมีความสุขความเจริญอายุยิ่งยืนนานถูกป่ะ
อ่า
ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนผมบอกนะครับผม
ครับอืม
โอเคนะครับเออ
อ่ามาเก็บคืน
เอามานี่เขาจะไปแลกให้นี่
อ่า
อ่าเก็บคืน
เอาโอ้ยอารมณ์เสียว่ะเก็บคืนเลย
ขอบคุณคุณแม่เพ็ญศรีมากๆนะคะเนาะที่เมตตานะคะ
เออแต่แล้ว
ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
เก็บคืนได้ยังไงเนี่ยอารมณ์เสียเลยเนี่ย
ขอบพระคุณคุณแม่เป็นสีเนาะโอ้เกือบกลับแล้วเมื่อกี้
เออ
เอามานี่
เดี๋ยว
เนี่ยเกือบ
เขาจะไปแลกให้
เออวันนี้รับคะแนนคะแนนเบา
จูเด้อเด้อ
นี้ก็
ๆเออ
เด้อเด้อ
ประมาณนี้นะค
ตากันนั้นเดี๋ยว
เด็กเซ
ะ
พรุ่งนี้เจอกัน
นเนอร์กินแล้วเซนเนี่ย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา
อ่ะไปแลก
อืม
อ่ะไม่พอบ่แลกให้
เออแล้วแต่แล้วแต่
อืม
ฮะ
โบแม่นละ
พออยู่อ่ะ
ไม่ตาจ้าหรอก
สอง สี่หก เราสองคนเราก็
คลิปนี้ก็ประมาณ
ด้วยกันไง
เออ
นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เออ ไป
เสียใจสัตว์ไอสัตว์ด้วยเสียใจด้วยมีคำสั่งบอกว่าให้ให้สองวัน <laughs> โอ้ยถึงใจเบาด้วยเนาะ
รู้ไหมทำไมเขาถึงให้สองวัน
เออเออเขารู้อยู่ผมรู้อยู่
เพราะว่าถามพรุ่งนี้
เออ เออ
หมดไง
เออ
ถ้าถามว่าพรุ่งนี้เหลือเขาก็อยากให้อยู่นี่
เออ <laughs>
ให้เท่าไหร่ก็หมดให้เท่าไหร่ก็หมด
เออ
นายรอก่อนค่อยไปแลกบ้าน
เออโอเคเลย
เออเออไปแลกเงินก่อน เออจะได้แบ่งปัน
นะ
แบ่งกันเลย
เมื่อ
นี่นะทุกท่าน
<laughs>
ดีดีใจเปล่าวันนี้
เออใช่แล้วเรือเรือ ไม่ดีใจดีเสียใจ ว่าเสียใจมากกว่านี่นะได้ไม่ครบ
จริงจริงๆอ่ะน่าจะยี่สิบบาทก็พอ
เอ้ยให้เกียรติให้แกเราเถอะให้แกไปตั้งหลักก่อน มันหมดสภาพเลย <laughs> เออ
อันนี้มันจะหล่นได้เนี่ยเลย
เออ
ขอบคุณคุณแม่เพ็ญศรีเนาะท่านสนับสนุนมาตลอดนะ
ครับขอบคุณมากมายครับผม โอ้ครับ
ตลอดเรื่อยมาเลย
ชื่อตั้งแต่เราเริ่มงานเนาะเริ่มเริ่มต้นทำความดีแหละไม่เป็นสีมาตลอดเลย
ใช่ ใช่หลายหลังเลยท่านช่วยนะ
ครับผมขอบคุณมากมายนะครับผม
รอบนี้ท่านก็ โอ้สงสัยท่านไม่เห็นว่าเจ้าไม่มีเงินเมื่อเช้าหรือเปล่าถามว่าเงินเก้าเก้าเก้ามีกี่บาทไม่มีเลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำทำอีกนะ
จะไม่มีจริงๆเหรอพี่บ่าว
เออ เอ้ยก็พูดโอ้เทคนิคเดียว
เหรอ
ก็ก็ไม่มีจริงแหละ
โอ้โหผมว่าน่าจะจริงอ่ะ
ยังจะจะถามทำไมล่ะโอ้ยเนาะใช่ไหมล่ะรู้รู้กันอยู่ เออถ้ามีก็บอกว่ามีสิ
อ่ะก็
ใครจะไปปิดบังความความมีใช่ไหมล่ะ
นะ อย่าดีใจนะท่านที่วันนี้เรามีข้าวข้าวแล้วนะ
อืม ครับผม
ก็ขอบพระคุณแม่เพ็ญศรีมากๆเลยเนาะ
เออ ครับผม
ขอให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญนะ
ครับผมถูกต้องนะครับ
ตลอดปีตลอดไป
นะ
หวังสิ่งใดก็สมดัง
เมย์เป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับผม
ใช่ โอ้ลงแล้วนะ
ลงมา
เออเอาแล้วนะ
อ่ะโชว์โชว์
ตีลังกาลงเลย
บอกให้รู้เลย น้องยังไม่ถนัดไงเดี๋ยวน้องถนัดก็อย่างง่ายกว่านี้แหละครั้งแรกอะ
เอาเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ใกล้ๆหน่อย อืมนะ
ครั้งแรกก็ธรรมดาเนาะ เออ
ท่าน เป็นไงชอบไหมบันไดใหม่ เออนะเอ้ยมากวาดมากวาดมากวาดบันไดเออ
เออ
เออกวาดกวาดเลย
<laughs>
เออเออ
เออเออง่ายกว่าเดิมนะ
กวาดกวาดเออมากวาดบันไดใหม่
มันมีที่จับใช่ไหมล่ะ
เหยียบได้เต็มพื้นด้วย
เออ
นี่นะทุกท่านโอ้ได้บันไดใหม่กวาดใหญ่เลย
เพราะอันเก่ามันเป็นไม้ท่อนเล็กๆด้วย
ชอบนะ
ใช่มันเหยียบ
ไง
เวลาตอนเช้าๆนั่งอยู่บันไดแล้วเนาะนั่งเล่นแล้วเนาะ
เหยียบทีก็ไม่รู้จะลื่นตอนไหนก็ไม่รู้นะ
นั่งนั่งได้ไปที่นั่งก็ได้เนาะเป็นเก้าอี้ก็ได้เลย
เออปกติมันเป็นบันไดลิงมัน
อ่านั่งไม่ได้
นั่งไม่เต็มตูดเลย
ครับผม
นี่สบายเลยทีนี้นั่ง
โอเคนะครับก็ขอบคุณแม่เพชรศรีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ก็
ที่เมตตาทีมงานพวกเรานะครับ
อะไรอะไรอะไร
ผู้ใหญ่ใจดีที่
มาแล้วบ่
สร้างบันไดขึ้นมานะมอบเงิน
โอ้ครับผม โอ้มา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 ไอสัตว์ก่อน
ขึ้นมานะครับขอบคุณมากๆเนาะ
อะไรอะไร มอบเลย
นอกเจอ
เอา
เออ
หนึ่งร้อย
อ้าว
บาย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 สวยสวย
เลย
ร้อย
เออ
ไปเลขมาแล้วนะท่าน
เออครับ ผมผมแบ่งสิบแบ่งสิบผมแบ่งสิบผม
อ่าสองร้อย
ครับ
อืม
มามาเอ้ยมา
พ่อพี่บ่าวแบงค์ห้าสิบบ่
อ่าไม่ไม่ร้อยด้วย
มาเอิร์
เออแบ่งสิบหมดแล้วได้
เออเอาเอาแบงค์ห้าสิบหมดเลย
อืม
การมาทำ
เอา
เพราะว่าผม
มา
แบ่งอะไร
พี่บ่าวมีใบใบใหญ่เราจะใช้หมดใช่ไหม
แบ่งหมดเลย ไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณแม่เป็นสีมากครับผม
สองร้อยแล้วไง
เออเอา
โอ้ครับผมนี่
ที่เหลือก็เป็นของผมแล้วก็ของคนบ้าเห็ด
โอ้ อยากทำงานจังเลยตอนนี้
ใช
แล้วก็เป็นค่าน้ำมันรถนะ
่
เออ
ฮะ
ขอบคุณแม่เพนสีค่
ครับผม
อ่า
ะ
โอ
ขอบพระคุณมากๆ
เราก็จะไปซื้อกับข้าววันนี้ตลาดวันจันทร์เพราะว่าไม่มีอะไรกิน
้ หายเหนื่อยเลยผมอ่ะ
ไป
เลย
เด็กๆขึ้นรถ
หายเหนื่อยเลย
ได้เงินแล้วหายเหนื่อยแล้วบอก
ส่วนอันนี้ก็
เออ
จะให้อดข้าวก่อนมันบอกว่า
เออ
ไป
ข้าวที่บ้านหมดแล้วจะให้อดข้าวสักหนึ่งอาทิตย์
จริงๆเราน่าจะเอาเอามาแล้วร้อยหนึ่งเนี่ยเป็นค่าข้าวสารซะ
ได้อยู่ เออให้แกแชร์ก่อน
ยี่สิบบาทก็พอ
<laughs> โอเคครับรอครับสวัสดีครับ